สวัสดีค่ะนักเรียน ครูสาลินาสิงหานะคะ สอนในระดับชั้นป .หนึ่ง ค่ะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง ชาวพุทธตัวอย่าง คือเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีค่ะ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี เป็นบุตรของพระยานครศรีธรรมราชนะคะ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เมื่อบิดาท่านถึงแก่อสัญกรรมหมายถึงตายนะคะ จึงได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นพระยาศรีธรรมราช เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ ขณะที่ท่านเป็นเจ้าเมือง ท่านก็ได้ปฏิรูปเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ปฏิรูปทางด้านศาลคือจัดให้มีศาลแค่สามศาลก็คือศาลแพ่งศาลอาญาและศาลอุทธรณ์และได้ปฏิปฏิสังขรณ์วัดก็คือ วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้รับโปรดเกล้าเลื่อนยศนะคะ ให้เป็นเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี อีกสองปีต่อมาก็ได้ถึงแก่อสัญกรรมนะคะ แต่ ก่อนเป็นเจ้าเมืองนะคะ ท่านได้อุปสมบทหรือบวชนะคะ แล้วก็พำนักอยู่ที่วัด พิชยาติการาม กรุงเทพพระมหานครนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ศรัทธาในพระรัตนตรัย และสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำนะคะ อยู่มาคืนหนึ่ง ขณะที่ท่านสวดมนต์อยู่ในกุฏินะคะ ได้มีคนร้ายลอบยิงเข้ามาทางช่องฝาของกุฏินะคะ แต่แต่ขณะเดียวก็เป็นจังหวะกับที่ท่านเนี่ยกำลังก้มลงกราบพระพอดีนะคะ จึงทำให้ท่านรอดตายได้อ่านักเรียนคะ ไม่ใช่ว่าการกราบพระการสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเนี่ยจะทำให้รอดตายแคล้วคลาดนะคะ นักเรียนวิ่งไปข้างนอก แล้วก็บอกว่าสวดมนต์ทุกวันรอดตายอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ท่านเป็นเพราะท่านนะคะทำความดีอยู่เป็นประจำนะคะ จึงส่งผลให้ท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากการถูกลอบยิงในครั้งนี้นั่นเอง นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวพุทธที่คุณอาเล่าให้ฟังก็คือสามเณรบัณฑิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีนะคะ สามเณรบัณฑิตแบบอย่างที่ดีก็คือเป็นคนช่างสังเกตมานะอดทนว่านอนสอนง่าย สมเด็จพระบาทสมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราก็คือทางด้านความบากบั่นมุ่งมั่นอดทน เสียสละและความกตัญญูนะคะ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านการสวดมนต์ไหว้พระศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะนำแบบอย่างทางด้านใดไปปฏิบัติบ้างล่ะ ได้หลายด้านนะคะอ่า เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าเราจะนำแบบอย่างของท่านเนี่ยไปปฏิบัติทางด้านใดบ้างอ่านักเรียนทำอะไรบ้างได้บ้างล่ะคะเราเป็นเด็กนะคะ ก็จะทำได้ดังนี้ค่ะหนึ่งนักเรียนสวดมนต์เป็นไหมถ้าเรียนสวดมนต์เป็นนักเรียนก็หมั่นสวดมนต์ทุกวันเป็นประจำนะคะนักเรียนเคยช่วยพ่อแม่ทำงานไหมนะการช่วยพ่อแม่ทำงานเนี่ยคือช่วยเหลือท่านเท่าที่เราจะทำได้นะคะการช่วยเหลือพ่อแม่นะคะแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ปู่ย่าตายายนะคะเป็นเด็กดีของครอบครัวต่อไปในอนาคตหนูก็จะเป็นเด็กดีของสังคมและประเทศชาตินะคะนักเรียนเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ชาวพุทธตัวอย่างไปแล้วมีแบบอย่างให้ให้ให้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเราสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะอย่าลืมนะคะเรียนรู้แล้วทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนไปแล้วอ่านทบทวนย้อนกลับไปนะคะและก็เดี๋ยวครูเสนาจะให้นักเรียนอ่านล่วงหน้าคือในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะการปฏิบัติตนดีเกี่ยวกับหน้าที่ของชาวพุทธหลังจากที่ได้เรียนชาวพุทธตัวอย่างไปแล้วต่อไปเราก็จะเรียนหน้าที่ของชาวพุทธคือหน้าที่ของ พุทธศาสนิกชนไทยของเรานี่เองนะคะนักเรียนไปอ่านล่วงหน้ามานะคะสำหรับวันนี้ คุณอาฝากไว้เท่านี้นะคะลูกสวัสดีค่ะ